สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับฮั่งเส็งเมื่อเช้า ก็มาทั้ง เจ็ด มาทั้ง หนึ่งเนาะเสียดายที่ หนึ่ง ไปล่างครับ หนึ่ง ไปล่าง เมื่อเช้าเจาะ สอง เจ็ด นะครับ เปิดบวกทะลึ่งลงลบครับ <laughs> ตอนนี้ลงลบไป สองร้อยกว่าจุดแล้วร้อยกว่าจุดแล้ว วันนี้คิดจากตัวปิดคิดจากตัวเปิดบ่ายนะครับ เปิดบ่ายได้แปดหกสี่เจ็ดหกนะครับ ใครได้ตัวอื่นก็เรื่องของท่านนะ ผมได้ตัวนี้นะครับเนาะแปดหกสี่เจ็ดหกครับแปดหกสี่เจ็ดหกบ่ายนี้เด่นสุดหกครับเด่นสุดหก วิ่งบนรุ่นล่างหกหน้ามีหน้ามาครับ หกอะไรดี หนึ่งหก สองสี่จับที่ลบนะครับหนึ่งหกสองสี่ หนึ่งหกสองสี่ สี่หก เก้าสี่ครับสี่หกเก้าสี่ ใครชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ ดูให้ด้วยฝากไว้ฝากไว้ อันนี้สำคัญมากครับฮั่งเส็งเดี๋ยวขอดูตารางแป๊บนึงครับดูตารางแป๊บ ไม่รู้จับถูกหรือเปล่าโอ้ถ้ามาหกสี่สี่หก อ่าครับน่าจะแนวนี้น่าจะแนวนี้ น่าจะตารางไม่ใช่ น่าจะประมาณนี้ หกหก เจ็ดสี่ ครับหกหกเจ็ดสี่ชอบคู่นี้เนาะชอบชอบหกหกครับ หกหกเท่ากับเก้าเก้านะครับระวังให้ดีนะ <laughs> อันนี้กี่หางอ่ะอันนี้ ห้าหางครึ่งเอาเดี๋ยวเอาไปหกหางดูอีกตัวนึงจะเอาอะไร เปิดหกสี่ตามเก้าหนึ่งโอเคเก้าหนึ่งติดไปครับเก้าหนึ่งติดไป ไม่ได้กันนะให้ติดไปนะเพียงแต่ไม่จับคู่ให้ คือจะกันถ้ากันจะพูดว่ากันนะครับถ้าติดไปก็คือเอาด้วยครับ ร้อยมาศูนย์ครับร้อยมาศูนย์ นี่ขอประทานโทษร้อยมาหนึ่ง เมื่อกี้ผมพูดอะไร <laughs> ร้อยมาหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งสองสี่หนึ่งสี่หกหนึ่งเก้าสี่หนึ่งหกหกหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเก้าหนึ่ง ครับก็หนึ่งเก้าหนึ่งกริ้งนะครับ <laughs> ครับก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งเนาะขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็หุ้นดึกนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับผมสวัสดีครับ